นะครับ
ครับผม มาต่อกันที่โชติรินทร์แก้วก่าครับ คว้าชัยผ่านเข้ารอบตัดเชือกหวด พี ที ที Master Cup การแข่งขันเทนนิสเยาวชน พี ที ที Junior Master Cup สองพันยี่สิบสาม ที่สนามเทนนิสโรงแรมรามาการ์เด้นกรุงเทพ ประเภทหญิงเดี่ยวครับ อายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ดวลกันแบบพบกันหมด นัดสุดท้ายกลุ่ม เอ โชติรินทร์แก้วก่า จังหวัดชลบุรีครับ ซึ่งชนะมาแล้ว สอง นัดติด พบกับวิชยาดาพรหมจันทร์จากยะลาซึ่งแพ้มา สอง นัดรวดตกรอบไปแล้ว แมตช์นี้ครับโชติรินทร์ดาวรุ่งจากศรีราชาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมหวดเอาชนะไปได้ สอง เซตรวด หกต่อสอง และ หกต่อหนึ่ง ชนะ สาม นัดติดต่อกันผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศไปพบกับภัทรวดีชนะวงศ์จากพระนครศรีอยุธยา สำหรับโปรแกรมวันพรุ่งนี้ครับเป็นรอบรองชนะเลิศทุกประเภททั้งชายและหญิงจะเริ่มแข่งขันกันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ